ด้านสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ได้ส่งมอบเปลือกข้าวโพดอัดก้อนจำนวน 255 ก้อนให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอำเภอแม่ออนได้นำไปใช้เลี้ยงโคนมยังฟาร์มของตนเองซึ่งเปลือกข้าวโพดอัดก้อนเหล่านี้ถือเป็นส่วนหนึ่งในความร่วมมือเพื่อบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เป็นจำนวนมากผู้ช่วยเพิ่มมูลค่าให้มีรายได้เพิ่มโดยไม่เผาอีกทั้งช่วยลดต้นทุนในการเลี้ยงโคนมแก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอแม่ออนสำหรับกิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพภาคที่ 3 โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 ส่วนแยก 2 และสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการพัฒนาที่ได้จัดรถบรรทุกลำเลียงเปลือกข้าวโพดอัดก้อนทั้งหมดจากอำเภอแม่แจ่มมายังอำเภอแม่ออนเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกร